โบ tk รับกังวลหลังออกมาแฉแก๊งสปีดโบ๊ทเครียดมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นโบ tk รับกังวลหลังออกมาแฉแก๊งสปีดโบ๊ทเครียดมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นซึ่งเธอก็ถือเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่จะไขทุกๆข้อสงสัยต่างๆกับกรณีที่ดาราสาวแตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ทกระทั่งเธอจมน้ำเสียชีวิตซึ่งหลังจากเพื่อนๆแก๊งสปีดโบ๊ทเรือลำที่เกิดเหตุได้ออกมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและสื่อต่างๆทำให้ยิ่งมีคนร้องเอ๊ะกันทั้งแผ่นดินโดยโบสุรัตนาวี ภัทรานุกุลหรือโบ Triumphs Kingdom ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนหลังจากให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนานกว่า หก ชั่วโมงกว่าสิ่งที่แก๊งสปีดโบ๊ทได้ออกมาให้ข้อมูลนั้นมีความบิดเบือนไปอย่างมากจากที่ตนได้ทราบนอกจากนี้โบ tk ยังยอมรับอีกว่าครั้งแรกที่กระติกโทรมาเชื่อคำบอกเล่าของกระติกแต่เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุและฟังข้อมูลต่างๆแล้วกลับพบข้อเท็จจริงที่บิดเบือนไปหลายอย่างและทำให้เสียความรู้สึกกับกระติกซึ่งข้อมูลเหล่านี้ได้ให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้วส่วนรายละเอียดของคดีไม่ขอเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนที่จะแถลงข่าวหลังให้ปากคำกับตำรวจเสร็จซึ่งมีผู้สื่อข่าวได้ถามโบ tk ว่ารู้สึกกังวลกับอันตรายหรืออาจจะโดนคุกคามหรือไม่ทางโบ tk ตอบว่าเอาเป็นว่าโบกังวลแล้วกันค่ะโบกังวลและโบก็เครียดมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่ถามทนายแล้วไม่สามารถพูดได้ในขณะที่ อินสตาแกรม ของโบ tk ได้ลงคลิประบุแคปชั่นว่าโพสต์ไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะซึ่งในคลิปโบพูดว่ากำลังเดินทางไปที่สภ.เมืองนนท์แล้วนะคะขอให้โบเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วเจอกันค่ะนอกจากนี้โพสต์ ไอ จี ดังกล่าวของโบ tk ก็ได้มีหมูพิมพกาโผล่เข้ามาคอมเมนต์ใจความว่ามีใครข่มขู่น้องหรือเปล่าพวกเราจะอยู่เคียงข้างน้องนะทำเอาชาวเน็ตแห่กดไลค์ทะลุ หนึ่งพัน ไลค์จนกลายเป็นท็อปคอมเมนต์ซึ่งอย่างไรก็ตามโบ tk ยังได้ทิ้งท้ายแบบมีนัยยะถึงกระติกผู้จัดการของแตงโมนิดาซึ่งน่าจะกลายเป็นประโยคที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ก็คือ The truth will set you free ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ